สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีตัวปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับ เป็นปืนลูกซองนะผมชอบนะครับยี่ห้อนี้ก็คือยี่ห้อ FABARM จากประเทศอิตาลี นะ นี่นะครับ ลูกซองปั๊ม 5 นัดจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัย กดปุ่มฟรีลูกเลื่อนนะครับ ฟรีกระโจมนะตัวนี้นะครับ ตรวจเช็คปืนปลอดภัยนะ นี่เลยนะครับ FABARM นะ ตัวโครงปืนนะครับทำมาจากเหล็กนะลำกล้องยาว 18 นิ้วนะครับ ตัวพันท้ายนะครับกับตัวกระโจมนี้เป็นวัสดุพิเศษนะครับ ซึ่งผสมยางกับโพลิเมอร์เข้าด้วยกัน เพราะนั้นในการจับถือเนี่ยจะให้ความรู้สึก นะกระชับแล้วก็หนึบมือ นะพิเศษนะครับตัวนี้เรื่องของวัสดุนะครับลองมาดูนะครับทางด้านขวาของตัวปืนก็จะระบุนะครับเป็นชื่อยี่ห้อไว้นะครับ FABARM นะขนาด 12 เกจนะครับก็คือยิงกระสุนขนาด 12 ในเรื่องของ กระโจมมือเนี่ยก็จะมีตัวสปริงนะครับนะในการ ช่วยนะครับ ในการบรรจุนะได้รวดเร็วขึ้น กดปุ๊บแล้วก็ปล่อยมือนะครับก็จะมีสปริงเนี่ยดันนะครับกลับไปทำให้การโหลดลูกเนี่ยทำได้ไวนะครับศูนย์ที่มานะครับก็คือจะเป็นศูนย์ตายตัวนะครับศูนย์หน้านะอย่างเดียวนะครับศูนย์หลังจะไม่มี แต่ว่าจะมีรางติดอุปกรณ์นะครับ พวก dot นะครับสามารถติดได้นะพวกกล้องเล็งนะครับตัวนี้เป็นรางเนี่ยติดได้นะครับแล้วก็ในส่วนของลำกล้องด้านหน้านี้ก็จะมีตัว ปลอกลดแสงนะหรือว่าเป็น door buster นะครับตรงนี้ นะสามารถหมุนนะครับเป็นเกลียวนะหมุนออกได้นะครับ ในส่วนของลูกเล่นนะครับของปืนกระบอกนี้ก็คือพานท้ายนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะซื้อนะครับอย่างอื่นเนี่ยมาเปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นพานท้ายยาวนะครับ หรือจะเป็นนะครับพานท้ายแต่งเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ ปุ่ม safe นะครับที่มาเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าสีแดงเป็นปุ่มเตือนว่าพร้อมยิงนะถ้าเผื่อว่าจะเข้า safe นะครับผลักจากซ้ายไปขวาปุ๊บแบบนี้เข้า safe นะครับเหนี่ยวไกไม่ได้ จะปลด safe ก็คือผลักจากขวามาซ้าย นะแก๊ปนะครับเท่านี้เอง ใช้งานง่ายนะครับนี่ตัวนี้เดี๋ยวลองไปทดสอบดูนะครับว่าใช้กลุ่มกระสุนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กับปืน FABARM นะกระบอกนี้ ต่อไปทดสอบนะครับตัว FABARM นะ รุ่นก็คือ Martial นะครับนี่ความยาวลำกล้อง 18 นิ้วนะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบนะครับที่ระยะ 10 เมตร เป้ารูปคนนะครับระยะ 10 เมตร ตัวหลอดบรรจุเนี่ยจะบรรจุได้ 4 นะครับบวก1ในลำเพลิงเป็น 5 ก็คือลูกซองปั๊ม 5 นัดนั่นเองนะครับถ้าเผื่อว่าจะขออนุญาตนะครับ ก็จะระบุว่าเป็นปืนยาวชนิดเดี่ยวลูกซองขนาด 12 วงเล็บ 5 นัดนะครับปืนกระบอกนี้อ่ะลองนะครับ ปลด safe นะครับผลักจาก ขวาไปซ้ายปลด safe นะฮะ ลองยิงดูนะครับ จำนวน 5 นัดไปที่เป้ารูปคนนะครับ ระยะ 10 เมตร เรียบร้อย ปืนปลอดภัยนะครับ กลุ่มดีมากๆเลยนะแล้วก็ recoil นะครับรู้สึกว่า กระบอกนี้ดี นะนุ่มนวลแล้วก็ผู้ยิงเนี่ยผมว่า ยิงได้เรื่อยๆนะ แต่เรื่องของยางพานท้ายที่หนานะครับแล้วก็การออกแบบนะครับด้ามจับที่ดีนะเอาไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับชุดนี้ นี่นะครับระยะ10 เมตร แน่นๆเลย นะครับกับตัว FABARM นะครับ โอ้โหชอบจัง ต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับระยะนี้ก็สุดสนาม โดยประมาณ20 เมตร โดยประมาณนะครับ บรรจุ5นัดนะครับ3 4ในหลอดเนี้ยได้4นะครับแล้วก็ จะต้อง ให้มันเข้าลำเพลิงนะครับนัดหนึ่งนะเพิ่มเข้าไปเป็น5นัดนะครับเท่านี้เข้า safe ก่อน เพื่อความปลอดภัย อ่ะ ต่อไปนะครับจะยิงระยะ20 เมตร ปลด safe ผ่านจากขวาไปซ้ายนะครับ ไปลองดูนะครับเล็งจี้ไปที่กึ่งกลางตัวคนเลย เรียบร้อย ปืนปลอดภัยนะโอ้โหฝุ่น ควัน เต็มเลยนะฮะ อ่ะ ไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับ ชุดนี้ สุดสนาม มาถึงแล้วนะครับนี่ กระจายทั่วเลยนะเต็มเป้า โอ้ยิงง่ายผมชอบนะ คือเรื่องของแรง recoil เนี่ย ไม่ได้หนักเลย นะถือว่าช่วยได้เยอะนะครับเรื่องของการออกแบบพานท้ายแล้วก็ยางกลุ่มกระสุนก็ถือว่าดีนะระยะ20 เมตรนะครับ นะ FABARM ชุดสุดท้ายนะครับ ยิงเร็ว5นัดนะ ลองดูนะครับ นะพร้อมนะครับ5นัด โอเค ปืนปลอดภัยโอ้โหสบายนะครับ ชอบ recoil นุ่มนวลมากๆนะครับปืนกระบอกนี้นะ ก็ถือว่าเป็นปืนอีกกระบอกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ยิงได้ไหลลื่นดีมากๆนะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกนะครับสนใจตัวปืนนะครับอยากจะสัมผัสตัวปืนจริงๆเนี่ยก็ติดต่อนะครับที่ร้านปืนรอยัลได้เลยนะครับนี่ ชอบจริงๆนะครับสวยงามมากๆนะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ